สวัสดีครับ วันนี้ นะครับผมจะพามาดู ฟาร์มเป็ด นะครับ วันนี้ ซึ่ง นะครับ วันนี้ผมได้ไปซื้อนะครับ พันธุ์เป็ดนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับ ซื้อมา ตัวเมีย10ตัวตัวผู้2ตัวนะครับ อันนี้คือคลิปนี้คือเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผม อยากจะ ลองศึกษาและเรียนรู้แล้วก็เลี้ยงนะครับ เป็ดเทศนะครับ อันนี้คือพันธุ์บาบารี่ นะครับ อันนี้ผมคือ ได้ลองก็คืออยากทดลองเลี้ยงนะครับ ก็เลยซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะดูก่อนนะครับ ตอนนี้เป็ดเป็นเป็ด สาว นะครับ อายุประมาณ3เดือนกว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ไข่ นะครับเพิ่งซื้อมาได้ สักอาทิตย์หนึ่งได้ละ นะครับ ทีนี้ผมก็ ส่วนล้าวนะครับล้าวผมก็ไปตัดไม้ไผ่ นะครับ ที่บ้าน ที่เรามีคือวัสดุที่เรามีอยู่นะครับโรงเรือนตัวนี้ก็คือเป็นโรงจอดรถเดิมนะครับ แล้วก็ เอามา ทำเป็นล้าวเป็ดชั่วคราวก่อน นะครับอันนี้ก็คืออาหารนะครับ ซื้อมาจาก ที่เราไปรับเป็ดมานะครับ ซื้อมาอาหาร โปรตีน 21% นะครับอันนี้เป็น อาหารไก่พันเนื้อนะครับ แล้วก็ผมให้กินรำนะครับ ผสมด้วย นะครับ ก็ลองทดลองดูนะครับค่อยๆศึกษากำลังศึกษาเรียนรู้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว ต่อไปเนี่ย นะครับ เริ่มไข่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันที่ผมทำคลิปนี่คือวันที่ 20 เดือน สิงหาคม 2565 นะครับ เดี๋ยวดูว่าอีกกี่วันนะครับ เป็ดจะเริ่มไข่นะครับ พอไข่แล้วเดี๋ยวผมจะ มา ถ่ายทำ คลิปวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือมือใหม่หัดเลี้ยงเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยเป็ด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ12ตัวนะครับ มีตัวเมีย10ตัวผู้2นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ